เอาละครับ ชมกันต่อเนื่องเลยครับผมกับคู่ชิงชนะเลิศราชนาวีพบกับตชด.บ้านมะขามตำรวจพบทหารเรือ
ใช่ครับศึกแห่งศักดิ์ศรีครับศึกแห่งกองทัพด้วยนะครับ
ครับ
ในคู่ชิงชนะเลิศครับออกใครก็ได้ครับผมบอกอย่างนั้นเลยครับสูสีฟอร์มดีทั้งคู่นะครับเกียรติประวัติของนักกีฬาทั้งคู่นี้ไม่ต้องบรรยายให้มากครับดีเป็นตู้ครับโอ้โหแต้มแรกครับเป็นของทางด้านทีมสโมสรราชนาวีครับขึ้นนำไปก่อนครับนะครับ0-2ครับคุณภูมิทิพย์วงศ์ครับจะเสิร์ฟไปกับตชดบ้านมะขามครับเสิร์ฟมาครับเสกสรรจะจับได้และชงขึ้นมาหน้าตาข่ายกิติภูมิลูกนี้
ราชนาวีได้แต้ม
โอ
เรียบร้อยครั้บ
ย
ราชนาวีได้แต้ม 3-0
3-0ครับเสกสรรทับทองครับจะเสิร์ฟในจังหวะนี้ครับ สโมสรราชนาวีเสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับบุญคุ้มที่วงให้กับศิริศักดิ์อนุรุณบุญคุ้มข้ามลูกนี้ไม่เหลือครับ
ตชดได้แต้ม
ตีไข่แตกได้แล้วครับ1-3ครับบ้านมะขามไล่ราชนาวีขึ้นมาแล้ว
ครับแต้มแรกมาแล้วนะครับในรอบชิงชนะเลิศครับ
3-1
เป็นเสิร์ฟของราชนาวี กิติภูมิเสิร์ฟไปเก่งบอลแรกครับบอลชงมาให้แล้วเก่งขึ้นอีกทีหนึ่งครับ
ตชดได้แต้ม
แฉลบบล็อกออกครับ เป็นแต้มของตชด.บ้านมะขามครับตามขึ้นมาเป็น2-3คะแนน
ครับผม จังหวะขึ้นทำครับ
3-2
3-2แต้มครับสูสีกันจริงๆครับต่างคนต่างล็อกกันได้ครับเสกสรรทับทองครับมองเหลี่ยมเสิร์ฟแล้วครับจังหวะเสิร์ฟโอ้ติดเน็ตครับ
เน้นไปนิดนึงครับ
ตชดได้แต้ม
เอาละครับกลับมาเท่ากันที่3-3ครับโอ้ยนี่
4-5
4-5ครับสโมสรราชนาวีครับจะได้ส่งครับ กิติภูมิสาลีบุญครับ มองดูจังหวะและเสิร์ฟไปครับเก่งเปิดเข่าบอลน้อยชงขึ้นมาจังหวะนี้โอ้โห้
โอ ย
ตชดได้แต้ม
โอ้ยเด็ดขาดเหลือเกินครับ
ไหลออกมาเป็น6-4คะแนนแล้วครับสำหรับตชด.บ้านมะขาม
ครับผมต้องบอกว่าเป็น รวมทีมดารานะ
ทีมรวมดาราประเทศไทย
4-6
ครับผมทีมตชดเนี่ยสารวัตรต้น
ครับผม
ทางฝั่งนี้ครับจะมีอาจารย์ท็อปครับอาจารย์เที่ยงครับอีกหนึ่งคนครับอำนาจสวัสดิ์ครับ
โอ
โอ
ตช้
้ย
ย
ดได้แต้ม
โอ้ยิ่งทำยิ่งมั่นใจเลยครับน้องเก่งครับ
เรียกว่า คู่นี้ก็คือคู่ดาราเจอดาราเลย
ใช่ครับ
โอ้มาครับโอ้ฟอร์มมาดีขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับตชด.บ้านมะขามครับ
ครับ
ครับผม
มาแล้วครับพูดถึงก็ลงมาแล้วครับอาจารย์เกี้ยง
มาแล้วครับ ครับผมอำนาจสุภาพัฒน์ครับโอ้นี่ต้องแบบให้สมน้ำสมเนื้อไปเลยครับอำนาจสุภาพัฒน์บอกว่าขอโชว์ทีเด็ดตั้งแต่
4-7
ได้แชมป์ถ้วยพระราชทาน ให้ดูก่อนครับ เสิร์ฟ
โอ้
ราชนาได้
ย
นี่แหละครับศึกแห่งศักดิ์ศรีศึกแห่งกองทัพนะครับ
แต้ม
โอ้โหลงมา
ราชนาวีครับทหารเรือครับเจอกับตำรวจครับสโมสรตำรวจนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับเช็ดเน็ตเข้าไปครับโอ้โหแล้ว ไม่ไหวครับรับไม่ไหวจริงๆครับเก่ง
ครับ
คุณคุ้มทิพย์วงศ์ครับ เก่งบ้านมะขามจะเป็นคนเสิร์ฟ
สารวัตรต้นนี้ยืนเครียดเลยครับตอนนี้ครับ
ลูกนี้
7-5
แต้มยังไม่ได้ห่างนะครับ7-5ครับ โอ้โหใครดีใครได้ใครจะเป็นแชมป์ไปครองครับในเซตที่1ก่อนครับคู่ชิงชนะเลิศ final game เป็น final match ครับแล้วเสกสรรขึ้นมาจังหวะนี้ท็อปจับลูกทำลูกนี้โอ้โดนเกี่ยวครับโอ้โหเกี่ยวหลังเท้าเล่นกันมาจังหวะนี้เตะลูกนี้ติดบล็อกออกไปครับโอ้
ตชดได้แต้ม
ย โอ้โห
ครับราชนาวีขอเวลานอก
เกี่ยวเท้าขวาครับแล้วก็ฟาดลูกนี้ครับ ท็อปจันนี่ใช้บล็อกหลังนะครับแต่เอาไม่อยู่ครับ มาดูครับว่าจะช่วยได้เยอะหรือไม่ครับลูกเสิร์ฟของเสกสรรจะทำงานหรือเปล่าครับ เสกสรรเสิร์ฟติดตะข่ายครับลูกนี้
เอา
ตชดได้แต้ม
นานๆทีจะเห็นพี่เสก
โอ้โห
กดดันตัวเองจนเสิร์ฟ พลาดแบบนี้คือต้องการที่จะเสิร์ฟลูกเก่งเขาเลยนะ
ครับ
ลูกเช็ดเน็ตลงนะครับแต่ว่านิดเดียวฮะต่ำไปนิดเดียว
หมายเลข11 7
11-7 ครับ สลับกันซะหน่อย
แต้มนี้มาบ่อยนะแต้มนี้มาบ่อยมาก
ครับผม ใช่ครับเอาละครับลูกเสิร์ฟของบอลน้อยครับเสิร์ฟมาครับท็อปจันครับต้องล็อกร้อยนะครับสโมสรราชนาวีครับจังหวะนี้ลูกทำลูกนี้ติดบล็อกออกไปครับ
ออก
เอาละครับยังล็อก
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้ย
อยู่ครับ
เอาครับทั้งสองคนก็ยังไม่เร่งนะครับตัวเองเป็นฝ่ายรับครับ หนูเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วลูกนี้
ครับนิดเดียวครับลูกเป็นสปินออกข้างไปก่อนครับ เอาละครับยังอยู่ที่
11-8
set point นะครับของทางด้านตชดบ้านมะขามครับบุญกุมที่วงครับจะเสิร์ฟในช็อตนี้ครับ เล็งเหลี่ยมเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟมาทางเสกสรรเปิดเข่าและชงขึ้นมาท็อปจันจะล็อกร้อยได้อยู่ไหมอำนาจสุภาพักเตะติดบล็อกเอ้า
เอาติดบล็อก แล้วอันแก้ยัง
ยังอยู่ครับลูกนี้แล้วจังหวะเตะลูกนี้โอ้ยเกิด
ทัน
ราชนาวีได้แต้ม
อะไรขึ้นครับ ติดตาข่ายเฉยเลยครับ2 set point ทำไม่ได้ครับทางด้านทีมตชดบ้านมะขามครับ โอ้โหลูกนี้น่าจะปิดเกมไปแล้วนะครับ นี่ครับจังหวะเตะติดตาข่ายครับโอ้ย
โอ้
เอาละครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ของบอลน้อยมาต้องล็อกอีกครั้งนึงครับสโมสรราชนาวีครับท็อปจันอำนาจสุภาพัฒน์โอ้
ราชนาวีได้แต้ม
โห ล็อกได้ครับ โอ้ยังมันสุดติ่งกันอีกแมวครับเหลือเกินครับคู่นี้ โอ
โอ้
ย
หมายเลข
้ย
อำนาจสุภาพัฒน์ครับ
เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายเหมือนจะ
หมายเลขหนึ่ง
ใช่ครับ
ตายแต่ก็ไม่ตายฮะ
ถูกต้องครับนี่คือประสบการณ์ความเก่าเกมครับแชมป์ถ้วยพระราชทาน3สมัยครับศึกแห่งศักดิ์ศรีครับคออยู่ครับ สำหรับสโมสร ราชนาวีครับในประเภท double นะครับ ส่วนทางฝั่งของเก่งลูกบอลนี้ก็ได้แชมป์ประเทศไทยมา1ครั้งเช่นเดียวครับถ้วยพระราชทานนะครับในประเภท
10-11
double ครับ
โหมองไม่ออก
ครับผม
เลยว่าใครจะคว้าเซตแรกไปครองครับเอาแล้วครับ
เปิดเข่าจังหวะนี้ลูกโฉงขึ้นมาแล้วลูกนี้บล็อกหลังติดบล็อกออกไปครับ
เรียบร้อยครับ
ตชดได้แต้ม 2-10
โอ้จบเลยครับเซตแรกครับ
ใส่
เกม
เข้าหัว
หลังเปลี่ยนแดนครับ
อาจารย์เกี้ยงเต็มๆครับเราเด้งออกไปครับ
ครับก็เป็นชัยชนะของตชดบ้านมะขามขึ้นนำไปก่อนครับ 1-0 เซตครับ
เจ็บเจ็บเจ็บ ครับเจ็บเจ็บแน่นอนครับพี่ท็อปฮะเอาละครับ
ครับ ด้วยสกอร์
ก็ตชดครับเก็บเซตแรกไปก่อน12-10 ครับ
เอาละครับเรามาชมเกมแข่งขันกันต่อครับในเซตที่2ครับแต้มแรกจะไปไขว้โอ้เกี่ยวได้ครับท็อปจันขึ้นมาจังหวะนี้จังหวะเจียบไปลูกเก็บได้ครับโอ้โหไปชนกันเองครับ
ตชดได้แต้ม
สกอร์แรกเป็นของสโมสรราชนาวีขอไปครับตชดบ้านมะขามขึ้นนำไปก่อนครับ นี่ครับโอ้ยไปโดนหัวอาจารย์เกี้ยงครับอาจารย์เกี้ยงอำนาจสุภาภักดิ์ครับท็อปจันครับ
โอ้ย
ต้องเน้นหนักๆแล้วนะครับในจังหวะการเสิร์ฟจี้มาใส่บุญคุ้มครับศิริศักดิ์ขึ้นมาจังหวะนี้บุญคุ้มโอ้โหฟาดไปลูกนี้ไม่เหลือครับ
ตชดได้แต้ม
จังหวะสลับขาเหยียบครับเป็นคะแนนของทางด้านทีมตชดบ้านมะขามครับ ลูกนี้ต้องบอกว่าน่าจะ โอ้ย และจะมีเซตที่3หรือไม่ครับ
3-1
ราชนาวีจะให้คำตอบและตชดบ้านมะขามจะให้คำตอบเช่นเดียวกันครับเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับอำนาจสุภาพัฒน์ขึ้นมาเสกสรรทับทองอำนาจสุภาพัฒน์เตะลูกนี้อัดบล็อกเลยครับได้แต้มไล่ขึ้นมาครับที่2-3ครับ
ราชนาวีได้แต้ม
โอเกมล็อกยังร้อยทั้งคู่เลยครับ ที่3-2ครับ หาเหลี่ยมเสิร์ฟนะครับจังหวะนี้ครับเสิร์ฟที่ไปใส่เสกสรรครับจับหนึ่งชง2ครับสายขวาเท่ากันจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้
โอ้
ราชนาวีได้
ย
ยบินมาแล้วอ่ะบอลน้อยบินมาบล็อกแล้วอ่ะ
แต้ม
ครับกลับมาเท่ากันครับ
แต่ว่า ไม่ทันดูเลยครับกระแทกแหมกระแทกเหลี่ยมบล็อกไปนู่นครับออกไปครับ
เอาละครับกลับมาเสมอกันอีกรอบครับโอ้ย เอาละครับอำนาจสุภาภักดิ์ครับจะส่งลูกนี้ให้กับทางด้านสโมสรราชนาวีครับ3-5แต้มครับ
3-5
ต้องตั้งสมาธิไว้ก่อนครับ ท็อปจัดนี้มักจะมีทีเด็ดประจำอยู่นะครับในลูกเสิร์ฟครับเสิร์ฟมายังเปิดได้บอลน้อยจับหนึ่งชง2ขึ้นมาหน้าตาข่ายจังหวะนี้โอ
โอ้้
ย
ย
ตชดได้แต้ม
ความสดของตชดครับไม่พลาดครับทางด้านบุญคุ้มที่ประวงครับ โอ้โห เอาไว้อยู่ครับทางด้านอำนาจสุภาภักดิ์ครับ6-5แต้มครับ ลูกเสิร์ฟของศิริศักดิ์รุนครับหยอดไปลูกนี้ยังเก็บไม่ได้ครับเสกสรรขึ้นมาอำนาจลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้ย
ราชนาวีได้แต้ม
เอาละครับเป็นสโมสรราชนาวีได้คะแนนตีเสมอครับโอ้โหเสมอกันอีกแล้วครับ
มันหนีกันไปไหนไม่ได้ฮะนี่มันคู่บิ๊กแมตช์จะมาหนีคะแนนหนีกันไม่ได้
เป็นยังไงครับ ครับหนีกัน ใช่ครับโอ้จะมากินกันง่ายๆนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ไม่ใช่ครับยันลุ้นกันยันเซตสุดท้ายเรียกได้ผมเชื่อเลยว่าลุ้นกันยันคะแนนสุดท้ายอ่ะ
ครับผมโอ้ต้องบอกว่าหัวใจของทั้งสองฝั่งกองเชียร์ของทั้งสองทีมนี้บีบแล้วครับตอนนี้
6 เท่า
ใช่ครับ
นี่ครับ
ลุ้นกันยันคะแนนสุดท้ายแล้วก็ลุ้นกันจนเวลาถ่ายทอดสดวินาทีสุดท้ายของเราด้วยฮะ
ครับดูความมุ่งมั่นของอำนาจสุภาพัฒน์นะครับตั้งใจเหลือเกินครับเสือมายังเปิดนะครับบอลน้อยครับล่องล่างเล่นเองครับจังหวะนี้โอ้โห
เอาเองครับโอ้โหแล้วตรงนั้นมันว่างอยู่พอดีครับ
ตชดได้แต้ม
ต้องบอกว่าเป็นการหลอกของทางด้านศิริศักดิ์ลุงรุน ในจังหวะของเก่งบ้านมะขามนี่ครับเดินหนีออกเลย
ใช่ครับ ดูครับว่าเสิร์ฟพิฆาตจะมาไหม
ดูจัง ครับเอ้ยเสือมาเอ้ารับกระชอกครับแต่ว่ายังได้ครับลูกนี้เหมือนจะล้นเอ้าชิกเล่นเอ้ายังอยู่ยังอยู่ยังได้ครับเปิดหัวจังหวะแรกครับบุญคุ้มครับ ศิริศักดิ์บุญคุ้มเตะที่บอล
โอ้โห
ราชนาวีได้แต้ม
มาแล้
จุดเปลี่ยนเกมหรือเปล่าครับเป็นจุดเปลี่ยนเกมหรือไม่ครับในช็อตนี้ครับ
ว มาแล้
โอ้โห
วครับ
พักครับ
เอาละครับเป็นเกมเสิร์ฟของตชด.บ้านมะขามเก่งบุญคุ้มเสิร์ฟไปเสกสรรชงมาท็อปจัน
โอ้ไม่พลาดครับ
เรียบร้อย
ราชนาวีได้แต้ม
เอาละครับสโมสรราชนาวีครับได้คะแนนครับในจังหวะนี้ครับ ไล่ขึ้นมาครับโอ้ยท็อปจันนี่มุ่งมั่นมากทีเดียวครับอำนาจสุภาภักดิ์ครับคือศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่ตรงที่ว่า เป็นแชมป์ประเภท double แชมป์ถ้วยพระราชทาน3สมัยนะ
ครับ
ส่วนฝั่งนี้ได้แชมป์ ถ้วยพระราชทานประเภท double 1 สมัยครับ
8 เท่า
ครับผม
โอ้โห สุดจริงๆครับ ของทั้งคู่ครับศิริศักดิ์ลุนเริ่มคิดหนักแล้วครับบอลน้อยครับเสือไปยังเปิดได้ครับเสกสรรขึ้นมาอำนาจจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โหแต่บล็อกเลยครับโอ้โห
ราชนาวีได้แต้ม
ฉลับบล็อกลงครับ
เอาละครับ เอาละครับ สกอร์บอร์ดตอนนี้มาทางสโมสรราชนาวีแล้วครับโอ้เอาละครับเรื่องอื่นไม่เกี่ยวครับตอนนี้เรื่องแห่งศักดิ์ศรีมาก่อนครับ
ดูตรงนี้ครับคะแนนเสมอกันที่9-9ครับ ราชนาวีเสิร์ฟ
เสกสรรครับเสิร์ฟจี้มาครับยังเปิดได้ครับทางด้านบุญคุ้มครับขึ้นมาจังหวะนี้ศิริศักดิ์จังหวะติดออกครับนี่โอ้โห
ราชนาวีได้แต้ม
เอาละครับพลาดครับตชด.บ้านมะขามครับเอาละครับโอ้นี่เป็นความผิดพลาดของทางด้านบุญคุ้มที่มงครับเทลูกนี้ออกหลังไปเองครับ โอ้ย แชมป์3สมัยในถ้วยพระราชทานกับแชมป์1สมัยในถ้วยพระราชทานครับประเภท double ครับมาเจอกันครับ
19
10-9 แต้มครับสโมสรราชนาวีจะได้ส่งลูกนี้ครับ อำนาจสุภาพักครับเหล็กเหลี่ยมเสิร์ฟนะครับลูกนี้เสิร์ฟติดเน็ตครับ
ตชด.ได้แต้ม
เป็นคะแนนตีเสมอของทีมตชด.บ้านมะขามครับ
โอ้ผัดกันเสียเนาะเวลาได้ก็ผัดกันได้เวลาเสียก็ผัดกันเสียโอ้ยเอาละครับคู่นี้ไม่ยอมทิ้งกันไปไหนจริงๆครับสำหรับแต้ม
10-10ครับลูกเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับศิริศักดิ์อนุรุณครับขึ้นมาจังหวะนี้บอลน้อยโอ้โห
บล็อกคู่โอ้ทะลุกลางไปเลยครับกดสามเหลี่ยมจ่ายทะลุช่องไปเลย
ตชด.ได้แต้ม
ครับแล้วก็ขึ้นแท่นเลยนะครับ
ครับ
ต้องการอีกแต้มเดียวจะเป็นแชมเปี้ยนนะครับแล้วก็จะคว้าแชมป์ไปครองครับในครั้งนี้ครับสำหรับทีมตชด.บ้านมะขามครับตำรวจตระเวนชายแดนหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
อีกแต้มเดียวเกม
สโมสรตำรวจ
ครับผม
จับหัวใจไว้ให้ดีครับกองเชียร์ทั้งสองฝั่งครับอาจจะเต้นตุบตับตุบตับครับ11-10
11-10
แต้มครับต้องการอีกแต้มเดียวจะเป็นแชมป์ครับตชด.บ้านมะขามครับแต่ว่ามุมข้ามไปอยู่สโมสรราชนาวีครับเสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับเสกสรรทองจับหนึ่งชงสองลูกนี้อำนาจเตะลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โ
โอ้เรียบร้อยครับ
ราชนาวีได้แต้ม
ห ไล่ตีเสมอจนได้ครับ11 เท่าครับและตชด.บ้านมะขามเสียเปรียบแล้วนะครับตอนนี้ครับ
ใช่ฮะ
เพราะว่าจะได้เป็นฝ่ายส่งครับและถ้าเป็นทางด้านสโมสรราชนาวีได้แต้มนี้คือจะ เซตนี้แล้วก็ตีเสมอได้ครับ
ครับ
โอ้แต่อะไรก็คือได้ต้องคอยดูครับ
โอ
ทีเด็ดใน้ลูกเสิร์ฟต้องวัดลูกเสิร์ฟอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเสิร์ฟ
ย ครับ
เท่า
ให้ข้ามอย่างเดียวไม่พอครับน้องเก่งครับบุญคุ้มที่วงครับจะวัดลูกเสิร์ฟครับลูกนี้ครับ
ต้อง ใช่ครับมาดูกันว่าเก่งจะเลือกเสิร์ฟยังไงครับ
ครับเลือกเสิร์ฟยังไงที่จะเป็นแชมป์นะครับหรือว่าจะโดนตีเสมอได้ครับเสิร์ฟไปเสกสรรจับได้1 2ครับอำนาจเต็มลูกนี้ติดบอล
2 11 เกม
ดราม่ายิ่งกว่าดราม่าครับไม่อยากจะเชื่อครับ
เป็นหลังครับ
โอ้โห
โอ
ผล้การแข่งขัน เซตที่2 ตชดชนะ
double แชมป์ของตชดบ้านมะขามครับเก่งและบอลคว้าแชมป์ 2 สนามติดครับและเซตนี้ชนะไปได้
2-11 สรุปผลการแข่งขันตชดชนะราชนาวี 2-0 เซต
12-11 คะแนนลุ้นกันแบบว่าโอ้
ระทึกเลยครับโอ้ยโอกาสที่จะเก็บชัยได้ของสโมสรราชนาวีมาแล้วครับแต่ว่าลูกทำของทางด้านอำนาจสุภาพักโดนบล็อกของบอลน้อยศิริศักดิ์อนุรุณครับแล้วก็เป็นแชมป์ไปเลยครับ โอ้ย
ผมอยากจะฮู้ออกมาดังๆ
โอ้โหนี่บีบหัวใจจริงๆครับมันจริงๆครับสุดตีนกระดิ่งแมวครับไม่อยากจะเชื่อด้วยครับว่าแต้มสุดท้ายจะเป็นของตชดบ้านมะขามครับเพราะแฟนๆบอกมาว่าตชดขอร้องครับ
โอ้ย12-10 และ 12-11 ครับคะแนนมันฉิวเฉียดเฉียดฉิวครับและ
ครับ
ตชดบ้านมะขามคว้าแชมป์ที่2ต่อเนื่องไปครองครับ